สวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าเด้อค่ะ วันนี้ถึงรอบของการสิเฮาสิไปยามลอบแล้วเด้อค่ะ บรรยากาศยามเช้านะคะ ขณะนี้เวลา 6 นาฬิกากว่าๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งไปลุ้นเป็นกำลังใจสาวนุ้ยแหน่เด้อจ้า ได้เวลาตาละ ท่าลมหนาวอีกแล้วพี่น้อง นี่ลมหนาวแฮงคัก ยามลอบนะคะ รอบนี้เฮาย้ายออกมาจากจุดสุดท้ายของทุกเทื่อที่เฮาเคยยามเด้อค่ะ มาเบิ่งว่าถ้ามาจุดนี้เขาจะหมานไม่หมาน ลอบจมน้ำมานะ ศราวุธเป็นคนลง ถ่าลมหนาวก่อนหมู่ เดี๋ยวปลาเข็งหน่อยตัวเดียว <laughs> รอบนี้ ใส่ปลาเราอะ เอ้ย ดูอันนี้นะคะ จะหมานไม่หมาน เงียบ โอ้ โอ้ ดีดอยู่ กระเดิด กระเดิดกับเข็ง ปลากระเดิดกับปลาเข็งบ่อึดยังวะ <laughs> บ่คือ บ่คือ มาดูหมายนี้ โอ้ แต่ปลาขอหน่อยอยู่กับปลาหอย โอ้ โอ้ ขึ้นมาเขา โอ้ โอ้ ได้ฮอดปลาดุกเผือก โอ้ โอ้ พี่น้อง มีงูบ่ ปาดติโถ ได้กินอยู่นี่ ได้กินได้อยากอยู่ค่ะ เอาเลย พอได้อยู่นะจ๊ะ นี่ก็พอได้อยู่พี่น้อง หลายแต่ปลาค่อน้อยรุ่นแขนบักจัดเปิดนี่ ครับหน่อยลงไปก่อนนะ แพะงามเด้อพี่น้อง ตัวนี้เดี๋ยวหนูสิเอาไปแพะแล้วก็ขาย แพะแล้วก็ขาย จะขายง่ายกว่าจะเป็นตัวอยู่ ถ้ามันตัวเล็กนะคะ คนเขาก็นิยมเอาไปทอด เย้ มาดูซิ พอได้อยู่พี่น้อง นี่ ลอบอันนี้หมานกว่า หมานกว่าทุกอัน หมานบักหอยนำ
เด็ดครับ ปากกว้างๆ นี่ครับ ขี้เท่
เฮาสิเทเด้อพี่น้อง แบบกว้างๆ เหลืออยู่สองโต วาด พอได้กินอยู่ ต้มป่น ผลงาน ลอบสองอัน ได้ฮอดปลาเข็ง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่บ้านค่ะ เดี๋ยวสิไปเทให้เบิ่งอยู่บ้านเด้อจ้า พอได้กินอยู่พี่น้อง <laughs> เออ ปลาดุก ปลาดุก ไปล่ะ พอส่ำนี้ล่ะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ